นี่จะสวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำความสะอาด ไม้ที่ให้ไอ้เจ้ามูเลอร์อยู่ในกรงนะคะ ที่เขาเหยียบไปเหยียบมา เขาเหยียบไปเหยียบมาบางทีเขาก็จะขี้นะป้าโมนาก็จะเอามาแช่น้ำไว้ก่อนเพื่อให้มันง่ายกับการทำงานนะคะ อันนี้ก็คือไม้ที่เขาเหยียบในกรง แล้วก็อันนี้ก็คือเหล็ก ที่มันอยู่ในกรงเหมือนกันป้าโมนาก็เอาแช่น้ำไว้นะคะ แช่น้ำ ให้มันเปื่อยๆเนี่ยเนาะ ให้มันเปื่อยๆนะคะ ให้มันเปื่อยๆเดี๋ยวป้าโมนาก็จะขัดนะคะ เดี๋ยวป้าโมนาขอวางกล้องนะคะป้าโมนาจะขัดเนาะ ป้าโมนาจะขัดนะคะ ขอวางกล้องหน่อยนะ คะ ขอวางกล้องไว้ตรงนี้แหละ ป้าโมนาจะไปขัดให้เจ้ามูเลอร์แป๊บนึงนะคะ ส่วนมากก็ลุงอะทำแต่ครั้นี้ วันนี้โมนาอยู่บ้านโมนาก็เลยทำเองนะคะ เนี่ยพอเราแช่น้ำไว้มันจะออกง่ายนะคะ เราก็ไม่ต้องเสียเวลา โมนาเอามาแช่น้ำไว้แล้วโมนาก็ทำความสะอาดในบ้านทำงานในบ้านนะคะ เช็ดฝุ่นโซฟา แล้วก็ดูดฝุ่นในบ้านแล้วก็ถูพื้นในบ้านนะคะนานแล้วป้าโมนายังไม่ได้ถูพื้นเพิ่งได้ถูนี่แหละ นะคะนี่เห็นไหมพอเราแช่ไว้ ช่วงเวลาเราแช่เราก็ สะอาดแล้วนี่ อยู่กับสัตว์อะไรเราก็รักอันนั้นนะเราก็ทำให้เขาได้นะคะทำความสะอาดเนาะ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่ว่าเอาไว้ให้เขา กินอาหารนะคะ เดินกินอาหาร อันนี้ก็จะเป็นไม้เดินเล่น น้ำเย็นเย็นพี่น้องอากาศ0อากาศ6องศา7องศานะคะตอนนี้ เนี่ยง่าย ก็ไม่นาน นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอันนี้แหละ ขี้นกขี้นกนะคะ แต่ก็ง่ายเหมือนกันนะคะเพราะว่าแช่ไว้นาน แช่ไว้นานแล้ว สะอาดแล้วคันนี้ <laughs> ขี้เคอกระเด็นใส่ หน้า น้ำนี่เดี๋ยวป้าโมนาก็เท เป็นน้ำที่ฝนมันตกแล้วป้าโมนาก็บอกลุงว่าให้เอากะละมังนี้วางไว้อย่างนี้ เวลาฝนตก น้ำนี้เป็นน้ำจากน้ำฝนป้าโมนาก็เอาไปรด กล้วยไม้ เอาไปแช่กล้วยไม้นะคะกล้วยไม้ในบ้าน เดี๋ยวป้าโมนาจะพาดูสวนหลังบ้านนะคะ ตอนนี้อากาศหนาว อากาศหนาวแล้ว หนาวแต่ไม่มีหิมะนะคะ มีหิมะตกก็ตกแค่วันเดียว ก็ยังไม่มีตกเลย ไม่รู้ว่า ไม่น่าตกนะ เพราะว่าดูพยากรณ์อากาศเมื่อวานนี้ วันนี้วันที่22 23 24 24นี่ก็เป็นวัน Merry Christmas Merry Christmas ก็คือกินอาหารกับครอบครัวแล้ว ก็ไม่เห็นมี พยากรณ์อากาศก็ไม่ได้บอกว่าฝนจะตกนะคะ เรียบร้อย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวเอาเข้าบ้าน ไม่เข็มเดี๋ยวเราไว้ใช้อีกได้นะคะ ไว้ ทำความสะอาดครั้งต่อไปนะคะ ไม่ทิ้งนะคะ ไปป้าโมนาพาเดินดู สวนหลังบ้าน นะคะ ตอนนี้ โรงปลูกผักก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ว่าง ว่างจงดงนะคะ เพราะว่า หนาวแล้วเนาะปลูกผักอะไรไม่ได้แล้ว ข้างหน้านี้ก็ยังมีอยู่นะคะ อันนี้เขาทนหนาวทนร้อนได้นะคะ อันนี้ก็ผักฝรั่งทนหนาวทนร้อนได้นะคะ อันนี้ก็ผักชีป้าโมนาก็ถอนไปหมดแล้วแหละ ก็เหลือแค่นี้นะคะ ป้าโมนามาชวนเพื่อนๆดู อันนี้กระเทียมของป้าโมนาทุกคนดูสิ ขึ้นเป็นแถวเลยนะคะ ขึ้นเป็นแถวอย่างงามเลยอะนะคะ กระเทียมอันนี้ เป็นกระเทียมที่ เราเริ่มปลูกตั้งแต่เดือนไหน เดือน 2-3 เดือนแล้วแหละ ทุกคน2-3 เดือนแล้วแหละ ก่อนหนาวเนาะป้าโมนาก็เพิ่งรู้นะว่ากระเทียมมันปลูกนานนาน นะคะ กว่าจะได้กินเนาะ แต่อันนี้เราคอยดูว่าตอนที่เราปลูกน่ะ กีบกระเทียมอันนี้สักเท่าหัวนิ้วโป้งเลยนะคะ ใหญ่ๆเลยนะคะคอยดูซิว่าถ้าเราปลูกแล้วมันจะใหญ่แบบนั้นด้วยไหมอุ้ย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 นะคะ นี่แหละกระเทียมนะคะ กระเทียมที่ป้าโมนา ปลูก นะคะ ต้นงามๆเลยทุกคน นะคะ ต้นงามๆเลย ดูความงามของต้นเขานะคะ อันนี้เป็น แช่น้ำนะคะ ผลสรุปแล้วกระเทียมที่แช่น้ำกับกระเทียมที่ไม่แช่น้ำมีผลเท่ากันนะคะ มีผลเท่ากัน ต้นสูงต้นยาวเท่ากัน ปลูกห่างกันแค่1 วัน เอ้ย 1 สัปดาห์สิ ต้นสูงเท่ากันนะคะ เนาะ อันนี้คือกระเทียมนะคะ กระเทียมที่เราปลูก ต้นสูงๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นตาซีออน เป็นตาซีออนพี่น้อง ซีออนหลาย
พาชมต่อเลยค่ะ สวนหลังบ้าน แต่ต้องปิดเสียงเด้อ ขออภัย ดูนะคะ ช่วงหน้าหนาวใบไม้ไม่มีเลย ใบต้นไม้ อันนี้ต้นนี้ทุกคนก็คงจะเคยเห็นเนาะ ที่ป้าโมนาให้ชม ดอกไม้ตรงร่องกลางนี่คือดอกไม้ที่เราไม่ต้องขุดออกนะคะ เขาทนทาน เพียงแค่ใบเขาอาจจะร่วงหายไปนะคะ แต่เดี๋ยวถึงเวลาเขาก็กลับมา นี่ต้นขวามือนี่คือต้นแอปเปิลนะคะเนาะ นี่ทุกคนก็จะเห็นมีอ่างน้ำนะคะเนาะ ดูสภาพตอนนี้นะคะ หน้าหนาวก็จะเป็นประมาณนี้แหละ ทุกสวนทุกบ้านก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ใบเขาจะหายไปแต่ต้นเขายังอยู่นะคะ ต้นที่เห็นนี่คือต้นที่ทนทานที่สุดนะคะ คือเราไม่ต้องขุดออกเลยนะคะ ไม่ต้องขุดออกจากสวน แต่เราก็ต้องดูแลเขาอะนะคะ แต่เราอย่าไปขุดอย่าไปอะไรเขาช่วงนี้นะคะ เพราะว่าถ้าขุดแล้วเขาจะช้ำ นี่ยังมีสู้หนาวก็คือดอกนี้แหละจ้า ทนทานที่สุดนี่ มีอยู่ 3-4 ต้นมุมนี้นะคะ นี่ต้นนี้ยิ่งออกดกมากเลยนะคะ เนาะ อันนี้ก็คือสวนหลังบ้านจ้า พาชม ต้องปิดเสียงนะคะ ลมแรงแรงข้างนอกนะคะ ต้นไม้ตะมุตะมิเริ่มออกมาแล้ว ป้าโมนาไม่ได้ออกมาข้างนอกนานนานนะคะ ไม่ได้มีเวลาออกเลย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม